ครับสวัสดีครับร้านเรืองชัยมอเตอร์ครับพบกันอีกครั้งนะครับกับเซลปิยะครับ ครับวันนี้นะครับเซลปิยะนะครับพามาดูนะครับรถไถนิวฮอลแลนด์นะครับรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นตัว สี่สิบเก้า แรงนะครับเป็นรุ่น เก่านะครับ ตัว สี่สิบเก้า แรงนะครับรถเดิมนะครับสีเดิมนะครับลูกค้าดูได้ครับ สีเดิมนะครับสีเดิมๆนะครับสีไม่ได้ทำนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพเทพมาก พร้อมใช้งานนะครับ ดูสีล้อดูล้อนะครับสะอาดใหม่เอี่ยมนะครับ นี่ครับผมสวยๆเลยครับ ดูใบมีดครับ แทบไม่ได้ใช้งานเลยคันนี้ เซลปิยะรับประกันให้ครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับคันนี้ มาดูผานนะครับ ผานก็ยังใหม่ๆครับ เพราะรถคันนี้นะครับลูกค้าออกไปใช้ลากเครื่องอัดฟางนะครับ ไปใส่เครื่องอัดฟางนะครับ นี่ครับ รถสวยๆสภาพเทพหายากครับสีเดิมนะครับ สำหรับราคานะครับลูกค้าสำหรับราคาครับคันนี้ครับ พันกว่าชั่วโมงนะครับคันนี้พันกว่าชั่วโมงบอกก่อนนะครับเป็นพันกว่าชั่วโมงครับรถคันนี้ ราคานะครับรวมอุปกรณ์นะครับเป็นตัวใบมีดแล้วก็ผานพวนนะครับอุปกรณ์สองชิ้นครับรถคันนี้ ก็ตั้งราคาไว้ที่ราคาที่แสนอ่าสี่แสนนะครับขออนุญาตครับสี่แสนแปดหมื่นบาทนะครับสี่แสนแปดหมื่นบาทครับ ตัวรถนะครับผานพวนโรตารี่อ่า ตัวรถใบมีดแล้วก็ผานพวนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาดูรถได้ครับที่ ร้านเรืองชัยมอเตอร์นะครับสาขาอำเภอวาปีปทุมนะครับหรือว่าติดต่อเซปิยะได้นะครับผม อันนี้เป็นคันแรกนะครับ สีไม่ได้เก็บนะครับคันนี้ครับคันที่หนึ่งสีไม่ได้เก็บครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ครับสี่สิบเก้าแรงม้าคันนี้นะครับเดี๋ยวเสียปิยะพาเดินไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ ครับที่ร้านก็จะมีทั้งมือสองนะครับแล้วก็มือหนึ่งนะครับมือหนึ่งและมือสองพร้อม มีอุปกรณ์ให้หมดนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอุปกรณ์พวก เครื่องปลูกอ้อยนะครับปลูกมันนะครับริปเปอร์ฝังปุ๋ยนะครับโรตารี่นะครับผานคีบมีหมดนะครับ ที่ร้านเรืองชัยมอเตอร์ของเรานะครับ ครับพามาดูอีกคันหนึ่งครับ นี่ครับรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ เหมือนกันนะครับสี่สิบเก้าแรงม้า เหมือนกันนะครับแต่คันนี้ก็ สภาพก็ ไม่ชั่วโมงก็ใช้ไปอยู่ประมาณสอง สองพันสี่ร้อยกว่าชั่วโมงนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ คันนี้เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าคันนี้เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับก็จะ ใหม่ขึ้นมานะครับเป็นสีล้อนะครับ สีเครื่องนะครับ สีใบมีดนะครับ สวยๆครับคันนี้ก็สวยเหมือนกันครับสภาพมือสองนะครับสภาพเทพครับพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ สองพัน กว่าชั่วโมงก็ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ถึง สี่แสนหกหมื่น นะครับคันนี้นะครับรถใบมีดผานพวนนะครับรถใบมีดผานพวนนะครับ คันนี้เป็นรถยึดนะครับ คันนี้เป็นรถยึดเข้ามานะครับ สภาพสวยงามมากเลย ครับตอนนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสองคันนี้นะครับ ก็ราคานะครับ คันแรกก็ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับอุปกรณ์สองชิ้นคันนี้ก็ น่าจะอยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ถึง สี่แสนหกหมื่น นะครับคันนี้เพราะว่าไมล์ชั่วโมงก็ เยอะกว่าคันที่แล้วนะครับ ก็ก่อนออกส่งนะครับเราก็จะเปลี่ยนน้ำมันของเหลวออกให้ทุกชนิดนะครับก่อนออกส่งนะครับให้กับลูกค้านะครับ มีการรับประกันให้สามคูณสามนะครับสามเดือนแรกก็ฟรีค่าช่างฟรีค่าอะไหล่นะครับสามเดือนที่สองก็จะเป็นฟรีค่าช่างอย่างเดียวนะครับค่าอะไหล่ลูกค้าออกเองนะครับ รถมือสอง ทุกคันนะครับที่ออกจากร้านเรามีการรับประกันให้นะครับออกจากร้านเรืองชัยนะครับบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับร้านเรืองชัยมอเตอร์นะครับตั้งอยู่สาขาอำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับหรือว่าโทรติดต่อกับเซปิยะได้ครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่งครับ ศูนย์ เก้า หนึ่งครับศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่งครับเซลปิยะร้านเรืองชัยมอเตอร์สวัสดีครับ